ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน วันนี้ก็มาเก็บตกงาน มันของช่างผีนะครับผม3 ไร่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ได้เที่ยวเดียวนะครับ เพราะว่ามันเหลือแค่ไม่เหลือไม่เยอะนะครับ เที่ยวหนึ่งก็น่าจะได้ประมาณ2 ตันหน่อยๆนะครับ2 ตัน 5ไม่รู้ถึงหรือเปล่านะครับ มาไปเลย เสียงก็หึมดีนะครับ คันใหม่นะครับลำใหม่เดี๋ยว ขายมันเสร็จเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะครับลำนี้นะครับ มีโลโก้ด้วยนะ ช่างผี ฝั่งนี้นะครับ มากันทั้งหมด กระบะ เทรลเลอร์นะครับมากัน4 คันนะครับ แต่ว่าทุกของผมคันเดียว แล้วก็มีรถแทงหัวนะครับคันหนึ่งนะครับโน่นเลย โอ้ท่อกระเท่นะครับผมนี่เลยเดี๋ยวไปรีวิวให้ดูนะครับผม สะใจแน่นอนนะครับ ลำใหม่นะครับ ยาว3 เมตร 40นะครับ ยาว3 เมตร 40น่าจะกว้าง145หรือว่า140ไม่แน่ใจนะผม เดี๋ยวรอเขามาถ่ายคลิปให้ผมก่อนเดี๋ยวผมออกนะครับ ผมก็จะตัดร่องมาเลยนะครับผมตัดร่องมันไปแล้วออกไปทางเนี้ย ไปก็จะโยกๆหน่อยนะครับ เราไม่สามารถดึงสะพานเกาะเอาไว้ได้นะครับเราต้อง ค่อยๆเลียนะครับ ไปเลียสะพาน เดี๋ยวผมจะมาทางนี้แหละเนี่ยทางตะเริดนี่แหละ อ๋อทำทางให้ด้วยนะครับผม ดูนะครับขนาดรถเปล่าเด้งขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูรถหนักผมไม่ได้เอาโกโปรมาด้วยนะครับใส่หัวนะครับ ตาแต๊ดมาถ่ายคลิปให้หน่อย มาถ่ายคลิปให้หน่อย
ไปแล้วครับ นิ่มๆครับ แรงเหลือๆมาดูมุมนี้บ้าง
นะผมขายไปที่เรียบร้อยนะครับช่างขึ้นเมื่อกี้ 3,600 นะครับลืมถ่ายคลิปนะครับ โอ้รีบเกินลืมถ่ายคลิปเลย ไปเดี๋ยวคนลงก่อนนะครับ เอานะครับ <laughs> โอ้ดันให้เยอะเลยนะครับ ตัวนี้เหลือแค่ตรงกลางนะครับก็จะ ขุดไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ถ้า ไม่มีบางฝุ่นนี่จะดันได้เยอะหน่อยนะครับ โอ้ ถ้าไม่เอาบางฝุ่นไปหาลังนะมันตึงนะ
ตีตัวเองแล้วเมื่อกี้จอบ
ขอถ่ายคลิปนะครับ
นี่นะครับ ตอนนี้ก็ ลงไปที่เรียบร้อย ไปครับ เดี๋ยวจะอ้อมไปนะครับ เดี๋ยวไปรออยู่ข้างหน้าครับ เดี๋ยวให้พี่เอ็มกลับรถมาก่อนนะครับ นี่นะครับ ราคามันตอนนี้ก็อยู่ประมาณ บาท 35นะครับ ไปดูนะครับ เมื่อกี้ช่างขึ้น3 ตันหรือเปล่าครับ ที่พี่เอ็มบอกนะครับ ยังเฟี้ยว ดูนะครับ น้ำหนักนะครับ คนรวมรถก็ตัน เอ็ดนะครับ 25 กิโล ไปครับ ไป เดี๋ยวมาดูนะครับตอน รับเงินนะครับ ว่าจะได้กี่บาท
นี่ก็ดีแล้วนี่ครับ ผมนะ
นี่นะครับ คนหล่อนะครับ บาท 35 นะครับ
เราแต่กระดูกครับเราแต่กระดูก
ว้ายแบบนี้ไม่ได้แล้วครับ นี่นะครับบรรยากาศยามเย็นครับ ที่ลานมันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ยังไม่ค่อยมีมาเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากก็จะมาราวกันค่ำๆนะครับ นี่ครับ มาดูคันนี้ครับ ว่าจะช่างขึ้นเท่าไหร่ ครับ มาดูนะ
ค่าลงครับ60 บาท
เปิดบินครับ เปิดบินครับ
ราคาเขาก็นี่นะครับ
นี่ครับราคา
ราคา ได้ไม่เยอะ2 ตันหน่อยๆนะครับ
ผมเดาแล้วไม่ผิดครับ
เท่าไหร่3,000 โอ้น้ำหนักสุทธิ
3,200 ครับ
น้ำหนักสุทธิ 2,500นะครับ ก็หักไปแล้ว 2,200 1 2 3 3,000 3,000เท่าไหร่55 55โอเคครับครบ
ดูนะครับ ช่างขึ้นนะครับ3 ตัน 6น้ำหนัก
มันโยงๆครับหัวมันยาวแต่ว่ามันไม่อ้วนเท่าไหร่นะครับ
นี่นะครับ เอาปิดคลิปหน่อยครับ
อันนี้ก็เอาแล้วครับ3 บาท 35
ปิดคลิปนะครับ
ครับก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวกลับบ้านไปถ่ายของช่างผีนะครับคันไหนไอ้คันที่ถ่ายให้ดูตั้งแต่ตอนแรกนะครับสวยๆครับไป ไปแล้วครับผมครับ